เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอัปเดตข่าวความคืบหน้าสำหรับเงินตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะคะ อัปเดตจากเพจ Facebook ฝ่ายจัดการหาวัตถุดิบบริษัทน้ำตาลสุรินทร์นะคะ ได้อัปเดตประกาศเรื่องการโอนเงินอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะคะ โดยทางบริษัทน้ำตาลสุรินทร์จำกัด ได้รับแจ้งจากทางสนอ เรื่องชาวไร่ของน้ำตาลสุรินทร์ที่ยังไม่ได้รับเงินโอนในครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ จำนวน หกพันสองร้อยห้าสิบ รายนั้น จะดำเนินการโอนเงินให้ชาวไร่อีกครั้งหนึ่ง ในวันพุธที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นี่คืออัปเดตจากบริษัทน้ำตาลสุรินทร์ล่าสุดนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของโรงงานอื่นๆที่จะมีการโอนเงินตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะคะ โดยจะโอนในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ เป็นข้อมูลชาวไร่อ้อยคู่สัญญาและปริมาณอ้อยสดที่ส่งโรงงานน้ำตาลทั่วไทยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก เป็นข้อมูลที่ถูกต้องพร้อมโอนในวันที่ สิบ มกราคมนะคะ ก็จะมีโรงงานสุรินทร์ที่เราแจ้งไปแล้วเมื่อกี้นะคะ หกพันสองร้อยห้าสิบ ราย โรงงานไทยรุ่งเรือง หนึ่ง ราย โรงงานรวมเกษตร สี่พันห้าร้อยหกสิบสี่ ราย โรงงานสระบุรีสระโบสถ์ สอง ราย โรงงานมิตรผลอำนาจเจริญ เจ็ดร้อยหกสิบห้า รายนะคะ รวมที่จะโอนในวันที่ สิบ มกราคม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ราย สำหรับเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยนะคะ โครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในอัตราไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน โดยจะโอนอีกครั้งในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด